สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่ช่วงสถานีสุขภาพค่ะในช่วงนี้นะคะมีการพูดถึงเรื่องโรคติดต่ออุบัติใหม่นะคะที่ต้องเฝ้าระวังเลยหนึ่งในนั้นนะคะก็คือโรคไวรัสนิปาหรือนิปาไวรัสค่ะซึ่งใน ปัจจุบันนี้นะคะเป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนและอาจส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจและระบบประสาทของเราอีกด้วยนะคะหากไม่ได้รับการดูแลอย่างถูกต้องค่ะวันนี้นะคะทางรายการของเราค่ะได้รับเกียรติจากนาวาโทนายแพทย์กมลาศอำนวยอายุรแพทย์โรคติดเชื้อโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือค่ะวันนี้นะคะก็จะมาช่วยอธิบายให้เราได้เข้าใจตั้งแต่ลักษณะของโรควิธีการป้องกันการสังเกตอาการรวมถึงแนวทางปฏิบัติที่ประชาชนนะคะควรรู้เพื่อดูแลตนเองและคนรอบข้างให้ปลอดภัยค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอวันนี้นะคะก็อยากจะทราบถึงรังโรคของนิปาไวรัสและช่องทางการติดต่อเนี่ยว่ามันเป็นมายังไงบ้างคะคุณหมอ
ครับก็ก่อนอื่นทำความเข้าใจก่อนว่าเชื้อไวรัสนิปาที่ออกข่าวในปัจจุบันนะครับเป็นเชื้อที่มีอยู่แล้วในธรรมชาติ ไม่ได้เพิ่งมาค้นพบว่าในช่วงปีนี้ที่เป็นข่าวที่ประเทศอินเดียนะครับเดิมเนี่ยตัวเชื้อไวรัสนิปาเนี่ยเป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่อยู่ในรังโรคสำคัญคืออยู่ในค้างคาวแม่ไก่หรือค้างคาวกินผลไม้นะครับซึ่งไอ้ค้างคาวพวกนี้นะครับอยู่ในหลายประเทศนะครับแถบเอเชียแล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยรวมถึงประเทศไทยเรานะครับ ซึ่งจากการศึกษาขององค์การอนามัยโลกเนี่ยก็พบว่าเชื้อไวรัสที่อยู่ในค้างคาวเนี่ยทำให้เกิดโรคในค้างคาวเหมือนกันแต่บางครั้งค้างคาวก็ไม่จำเป็นต้องป่วย นั่นก็คือ ตัวไวรัสต่างๆเนี่ยมันก็จะออกมาทางสารคัดหลั่งที่ออกมาจากค้างคาวนะครับไม่ว่าจะเป็น น้ำลายนะ เลือดปัสสาวะอะไรพวกนี้นะครับหรือมูลค้างคาวนะครับดังนั้นเนื่องจากว่าสัตว์เช่นค้างคาวอ่ะมันไม่ได้ป่วยเชื้อไวรัสเนี้ยก็เลยอยู่ในธรรมชาติค่อนข้างเป็นเวลานานแล้วนะครับแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมาคือณปัจจุบันเนี่ยมันมีการระบาดคือการติดต่อจากตัวสัตว์มาสู่คนมากขึ้นทำให้เกิดโรคระบาดเป็นระยะระยะนะครับ
ค่ะแล้วช่องทางการติดต่อจากสัตว์สู่คนเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงคะคุณหมอ
ครับสำหรับช่องทางการติดต่อจากสัตว์สู่คนเนี่ยมันก็ ล้อไปตามที่บอกว่าตัวไวรัสเนี่ยมันไปออกทางสารคัดหลั่งของสัตว์นะครับเพราะฉะนั้นทางแรกเนี่ยก็คือ การที่เกิดจากเราไป ใกล้ชิดนะหรือไปรับประทานอาหารปนเปื้อนจากค้างคาวนะครับยกตัวอย่างเช่นผลไม้ที่ถูกค้างคาวมากัดมากินนะครับผลไม้ที่อยู่ใต้ต้นไม้หรือน้ำตาลสดจากอินทผลัมนะครับที่ทางแถบเอเชียใต้หรือโดยเฉพาะประเทศบังคลาเทศเนี่ยมีคนไปรับประทานน้ำตาลสดดิบนะจากอินทผลัมแล้วปรากฏว่าไอ้ตัวน้ำตาลสดเนี่ยมันมี การปนเปื้อนของสารคัดหลั่งจากค้างคาวนะครับทำให้เกิดการระบาดในคนได้นะครับ ทางที่2ก็คือตัวสัตว์ที่เป็นตัวกลางอื่นๆ เช่นพวกสุกร ม้า แพะ แกะ พวกนี้นะครับ ซึ่งพวกนี้ก็คืออาจจะติดเชื้อจากค้างคาวได้เหมือนกัน แล้วก็ทำให้เกิดการถ่ายทอดจากพวกสัตว์พวกนี้สู่คนได้ด้วยนะครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนเลยก็คือที่ประเทศมาเลเซียช่วง 20-30 ปีก่อนนะครับ พบว่ามีการระบาดของไวรัสนิปาในฟาร์มสุกรนะครับ ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นคนที่ดูแลสัตว์อยู่ในฟาร์มนะครับ ทั้งหมดเกือบ 260 คน แล้วก็เป็นสาเหตุให้จะต้องกำจัดสุกรเนี่ยมากกว่า 1 ล้านตัว เพื่อหยุดการระบาดนะครับ
โอ้แล้วถ้าการติดต่อคนสู่คนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงไหมคะแล้วถ้าเกิดขึ้นได้จริงเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ยังไงคะคุณหมอ
พอคำถามนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจและสำคัญสำหรับประชาชนนะครับในเรื่องของการติดต่อจากคนสู่คน เพื่อป้องกันไม่ให้ คนตระหนกตกใจไปมากกว่านี้นะครับ คือมันสามารถติดต่อได้จากคนสู่คนได้นะครับ ได้จริงนะครับ แต่ว่าไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะพบว่า 30-50% ของผู้ป่วยที่เกิดการระบาดเนี่ยเกิดการระบาดจากคนสู่คนจากคนที่ดูแลผู้ป่วย อย่างใกล้ชิดนะครับ ก็คือมีการสัมผัสพวกสารคัดหลั่งจากผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยนิปาไวรัสนะครับ ตั้งแต่สัมผัสน้ำลาย สัมผัสเสมหะ สัมผัสเลือด สัมผัสปัสสาวะ โดยเฉพาะการสัมผัสในช่วงที่ผู้ป่วยมีอาการรุนแรง เพราะฉะนั้นก็ จะประชากรส่วนใหญ่ที่เกิดการระบาดก็จะรวมหนึ่งในนั้นก็คือบุคลากรทางการแพทย์ที่เข้าไปดูแลผู้ป่วยนะครับ ประเด็นสำคัญที่อยากให้ประชาชนเข้าใจคือ ตัว ไวรัสนิปาเนี่ยไม่ใช่ไวรัสที่ติดต่อได้ง่าย และไม่ได้ติดต่อทางอากาศนะครับ อย่างเช่นเชื้อวัณโรค เชื้อไข้หัด พวกนี้จะเป็นเชื้อที่ล่องลอยตามอากาศ แล้วก็มีโอกาสติดต่อทางอากาศได้ แต่อันนี้เป็นการติดต่อจากการสัมผัสสารคัดหลั่ง เพราะฉะนั้นคนที่เข้าไปใกล้ชิดจริงๆนะ หรือว่าคนที่เข้าอยู่ใกล้แล้วมีการไอจามรดกันนะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะติดเชื้อไวรัสนิปาได้นะครับ เพราะฉะนั้น จะติดเมื่อไหร่ก็คือติดเมื่อเราสัมผัสใกล้ชิดมากๆ แล้วก็เป็นเหตุผลที่เวลาเข้าไปดูแลหรือเข้าไป สัมผัสผู้ป่วยจะต้องล้างมือ แล้วก็การระมัดระวังเรื่องของการรับประทานอาหารโดยเฉพาะผลไม้ใช่ไหมครับที่กล่าวไปก็ต้องเราทานผลไม้ให้สุกสะอาดเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงนะครับ
ค่ะไม่ว่าเราจะทำอะไรสุดท้ายแล้วเราต้องล้างมือเพื่อความสะอาดของเราอย่างแน่นอนนะคะก็คือล้างมือบ่อยๆ กินผลไม้ก็ต้องกินผลไม้ที่สะอาดล้างผลไม้ให้สะอาดอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งมากๆเลยค่ะสำหรับเรื่องของไวรัสนิปาหรือนิปาไวรัสนะคะซึ่งคุณหมอก็ได้อธิบายถึงลักษณะของโรคการติดต่อการเฝ้าระวังหรือว่าแนวทางการป้องกันอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็ขอฝากให้พี่น้องประชาชนนะคะติดตามข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานด้านสาธารณสุขอย่างใกล้ชิดนะคะหากมีอาการผิดปกติหรือข้อสงสัยเนี่ยสามารถปรึกษาคุณหมอได้เลยใช่ไหมคะถ้าอย่างนี้
ใช่ครับก็เดี๋ยวในตอนตัดภัยเราก็จะมาเล่าถึงลักษณะอาการของนิพาไวรัสนะครับที่มีคนเล่าลือกันว่ามันมีอัตราการเสียชีวิตค่อนข้างสูงนะครับ มีไข้มีสมองอักเสบได้แต่ที่ทั้งนั้นในประเทศไทยเนี่ยเรายังไม่ได้พบ คนที่ป่วยนะครับแต่ว่าถ้ามีความรู้ไว้ก่อนก็สามารถที่จะป้องกัน แล้วก็ไม่ตระหนกตกใจไปก่อนก็จะทำให้ เราอยู่ร่วมกับโรคอุบัติใหม่นี้ได้นะครับ
ค่ะวันนี้นะคะทางรายการของเรานะคะขอขอบพระคุณคุณหมอเป็นอย่างสูงค่ะนาวาโทนายแพทย์กมลาศอำนวยอายุรแพทย์โรคติดเชื้อโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือนะคะที่สละเวลามาให้ความรู้กับทางรายการของเราในวันนี้ค่ะและขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมค่ะวันนี้แล้วพบกันใหม่ในช่วงถัดไปสวัสดีค่ะ